พี่น้องครับจากที่บ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมได้นั่งเลื่อนหาข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผมได้ search หาค้นหาคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้ไปเจอสกู๊ปข่าวสกู๊ปข่าวหนึ่งนะครับที่ อ่าข่าวใหญ่ระดับประเทศเพิ่นได้ลงข่าวของน้องอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปอ่านพี่น้องครับแต่ว่ามันเป็นข่าวที่เพิ่นลงไว้สักระยะหนึ่งแล้วแต่ผมก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วคือกันแต่ว่าพอเรามาอ่านอีกทีหนึ่งเราก็ยังอินในเนื้อข่าวอยู่นะครับผมเพิ่นเขียนเนื้อข่าวไว้อย่างแบบว่าโอ้โฮเราอ่านแล้วเรารู้สึกชื่นชมเลยนะครับเนาะข่าวใหญ่ระดับประเทศนะครับอย่างไทยรัฐเนี่ยลงข่าวอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้พี่น้องครับ ไม่ธรรมดาจริงๆสาวน้อยคนนี้นะครับผมเพิ่นได้พาดหัวข่าวไว้นะครับพาดหัวข่าวไว้บอกว่าหมอลำไม่มีวันตายเรียนรู้จากอุ๋งอิ๋ง อ่าหมอลำไม่มีวันตายเรียนรู้จากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับหลายๆคนก็อาจจะเคยอ่านหลายๆคนอาจอาจจะเคยเห็น ข่าวนี้ผ่านตามาแล้วหรือว่าบางคนก็อาจจะยังบ่เคยเห็นเลยอ่ามื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขออนุญาตหยิบยกข่าวเก่ามาเว้าใหม่นะครับพี่น้องครับเพราะว่าเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกอินในเนื้อหาแล้วเราก็รู้สึกปลื้มด้วยที่ข่าวใหญ่ระดับประเทศก็ได้ลงข่าวอุ๋งอิ๋งไว้แบบนี้เรียกว่าเป็นสกู๊ปพิเศษเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะหมอลำไม่มีวันตายเรียนรู้จากน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเพิ่นพาดหัวไว้แบบนี้เนาะอ่ะเนื้อข่าวนะผมจะอ่านเนื้อข่าวให้ฟังนะครับ เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองหัวหน้าทีมซอกแซกได้เขียนถึงคลิปประทับใจคลิปหนึ่งว่าด้วยเรื่องของเด็กหญิงลูกครึ่งอีสานอังกฤษที่เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นหมอลำเมื่อโตขึ้นได้มาออกรายการซูเปอร์เทนของ Workpoint พร้อมกับโชว์ลูกคอร้องเพลงหมอลำหลายเพลง รวมทั้งเพลงของหมอลำดาวรุ่งคนใหม่ ที่เป็นไอดอลของเธออีกด้วย ปรากฏว่าทางรายการได้ซ่อนหมอลำตัวจริงที่เด็กน้อยชื่นชอบไว้พร้อมกับปล่อยออกมาเซอร์ไพรส์ในระหว่างที่เธอกำลังร้องเพลงส่งผลให้เด็กน้อยร้องเพลงไปน้ำตาไหลพรากไปด้วยพร้อมกับความดีใจ และคลิปนี้ก็กลายเป็นกระแสกลายเป็นไวรัล เผลอแป๊บเดียวยอดชมทะลุสองล้านวิวในช่อง YouTube เรียบร้อยอ่า หัวหน้าทีมซอกแซกมีโอกาสได้ชมคลิปนี้เช่นกันและพลอยซาบซึ้งตรึงใจไปด้วยแต่ที่รู้สึกเซอร์ไพรส์มากกว่าแม่หนูน้อยก็ก็ตรงที่ว่า ก็ตรงที่ทราบว่าหมอลำขวัญใจของหนูน้อยอายุสิบเอ็ดขวบนั้นเธอมีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นเองมีชื่อแสดงบนเวทีว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอืม จึงให้ทีมงานซอกแซกสายบันเทิง ลองไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม ว่าหมอลำอุ๋งอิ๋งโด่งดังจริงหรือ โด่งดังมากน้อยขนาดไหน และมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ได้รับรายงานว่าดังจริงๆ ดังเปี้ยงป้างแบบทะลุฟ้า เมื่อประมาณเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่เอง เมื่อปรากฏเรื่องราวของเด็กน้อย เด็กผู้หญิงวัยเพียง สิบหก ปีคนหนึ่ง พร้อมกับคุณแม่ของเธอ เดินเข้าไปหลังเวทีของหมอลำคณะใหญ่ระดับแนวหน้าของภาคอีสานวงหนึ่ง ในปัจจุบันนี้ได้แก่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มีโจยมนินทร์นามวงศาเป็นหัวหน้า หนูน้อยวัยเพียง สิบหก ปี แจ้งความประสงค์ว่าอยากเป็นหมอลำ หัวหน้าโจจึงสอบถามประวัติเล็กน้อยก็ชวนไปออดิชั่นบนเวทีเลย เพราะกำลังอยู่ในระหว่างซ้อมที่จะมีการแสดงในวันรุ่งขึ้นอยู่พอดี จึงมีแฟนพันธุ์แท้เข้ามารอดูอยู่ด้วยประมาณ สามถึงสี่ร้อย คน เสียงร้องของน้องอุ๋งอิ๋งสะกดทั้งหัวหน้าวงและคนดูหน้าเวที ตั้งแต่ต้นจนจบเพลง เรียกเสียงปรบมือกราวใหญ่ ลงจากเวทีทด ลงจากเวทีทดสอบมาเรียบร้อย หัวหน้าวงก็เข้าไปคุยต่ออีกพักหนึ่ง พร้อมกับประกาศรับเธอเข้าสู่คณะหมอลำทันที ในนามของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในนามของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างเหลือเชื่อเมื่อโจยมนินทร์ปล่อยคลิปบันทึกเหตุ ปล่อยคลิปบันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งกับคุณแม่ เดินมาขอสมัครเป็นหมอลำหลังเวที ไปจนถึงทดสอบออดิชั่นบนเวที ลงใน YouTube และ Facebook ก็ปรากฏว่ามีแฟนๆเข้ามาชมจนยอดกระฉูดเหยียบล้านภายในไม่กี่วันครับ จากนั้นโจยมนินทร์ก็ให้ครูเพลง แต่งเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน หรือหอบฝันมาหลังเวที ให้น้องอุ๋งอิ๋งร้อง มีเนื้อร้องบางช่วงบางตอนว่า เด็กตาดำๆ กอดวุฒิมสาม จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังพับเก็บวุฒิมสาม อย่างนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจพร้อมยืนงงพ่อหัวหน้าวง รับเข้าวงหมอลำ อ่า นี่เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเนื้อเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน เพลงแจ้งเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อ่านต่อเนาะ แล้วก็ในเนื้อข่าวนะครับก็บอกว่า ในยุคทันสมัยไฮเทคที่ใครที่ใครที่ไหนก็อัดเพลงเองได้ ลงใน YouTube ได้โดยไม่ต้องพึ่งค่ายใหญ่ค่ายยักษ์แบบในอดีต ส่งผลให้เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของอุ๋งอิ๋งกลายเป็นเพลงฮิต ยอดวิวทะลุ สิบ ล้านเพียงชั่วพริบตา และขึ้นมาอ่ะอัปเดตตอนนี้เลยนะครับ แต่ตอนที่ทำข่าวเนาะเขาลงไว้ว่าและขึ้นมา สิบเจ็ด ล้านวิวในขณะนี้อ่ะขออัปเดตนะครับผม เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ ณ ตอนนี้ สามสิบเอ็ด ล้านวิวแล้วนะครับ พร้อมกันนั้น บอสโจยมนินทร์ก็ส่งเธอขึ้นเวทีหมอลำกลายเป็นนางเอกหมอลำดาวรุ่งดวงใหม่ ขวัญใจชาวอีสานเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น จากเดือนกุมภาพันธ์มาถึงเดือนมิถุนายน ขณะบันทึกเรื่องราวในคอลัมน์ซอกแซกวันนี้ เพียง ห้า เดือนเศษๆเท่านั้น อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือในชื่อจริงตามสำเนาทะเบียนบ้าน รัตนาพรหอมหวน ก็ได้แจ้งเกิดกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้เข้าชมการแสดงของเธอและคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบล้นทะลัก โอ้ยาวมากพี่น้องครับ มีรายงานว่าการแสดงบางคืนเธอได้รับพวงมาลัยล้นคอที่เป็นเงินสดๆรวมแล้วหลายพวงก็เป็นเงินล้านหลายล้านบาทก็มี ในขณะเดียวกันหลายๆการแสดงของเธอก็เกิดปรากฏการณ์ล้านแตก อันหมายความว่ามีผู้ชมแห่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดูในรั้วเก็บเงินได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทในคืนเดียว ทีมงานซอกแซกสายบันเทิงรายงานด้วยว่าเพียงไม่เพียงแต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามมีผู้เข้าชมการแสดงล้นหลามดังกล่าวข้างต้นมาแล้วดังที่กล่าวข้างต้นเนาะปรากฏว่าวงหมอลำอื่นๆก็มีคนดูแน่นขึ้นทันตาหลังจากโควิด สิบเก้า อำลาประเทศไทย เคยมีคำกล่าวที่ว่าหมอลำไม่มีวันตาย ซึ่งก็ยังคงเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องและยืนยงมาถึงวันนี้ เพราะหมอลำไม่มีวันตายจริงๆ คงจำได้ภาษิตฝรั่งที่บอกว่า ทหารแก่ไม่มีวันตาย เพียงแค่ค่อยๆเลือนหายไปเท่านั้นเอง ซึ่งสำหรับหมอลำแล้ว อย่างที่กล่าวไว้ในย่อหน้าก่อนหน้านั้นแหละ นอกจากจะไม่มีวันตาย ก็ยังจะไม่มีวันเลือนหายไปแต่อย่างใด จากบานเย็นรากแก่น จากนกน้อยอุไรพร จากหงส์ทอง ดาวอุดร จากอังคนางคุณชัย เป็นต้นในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน มาจนถึงแอนอรดี หมอลำบัณฑิต และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำมสาม กศน ในยุคนี้ล้วนมีตัวตายตัวแทนอยู่ตลอดเวลา ถามว่าเหตุใดหมอลำจึงไม่มีวันตาย คำตอบก็คือเพราะหมอลำมีวิวัฒนาการ จากหมอลำเดี่ยวเป็นหมอลำหมู่ จากหมอลำหมู่เป็นหมอลำซิ่ง มีวงดนตรีลูกทุ่งมีหางเครื่องมาประกอบการแสดง บางวงก็มีมากกว่า สามร้อย ชีวิต บางวงเคยมีถึง หกร้อย ชีวิตครับ ที่สำคัญ วงหมอลำทุกวงล้วนมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง มีโซเชียลมีเดียคอยไลฟ์สด ตั้งแต่ตั้งแต่ซ้อมใช้ชีวิตประจำวัน ไปจนถึงการแสดงของดาราดังๆต่างๆ รวมถึงการประกาศโปรแกรมการแสดงควบคู่ไปด้วย วิวัฒนาการไฮวิวัฒนาการแบบไฮเทคไปถึงไหน หมอลำก็ไปถึงที่นั่นด้วย เช่นนี้จึงสมเหตุสมผลแล้วครับ ที่หมอลำไม่มีวันตาย มีแต่จะโตและโตไปตลอดกาล จากความคิดสร้างสรรค์ของวงหมอลำอีสานในปัจจุบัน อ่า นี่นะครับผมขอบคุณข่าวจากทางไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐบันเทิงเนาะ อ่า ขอบคุณข่าวจากไทยรัฐบันเทิงด้วยนะครับ พี่น้องครับเห็นบอ โอ้โห เนื้อข่าวก็คือพูดถึงน้องโซเฟียก่อนเนาะ พูดถึงน้องโซเฟียในขณะที่คลิปที่เป็นไวรัลในตอนนั้นก็คือน้องโซเฟียเนี่ย อ่า ในตอนที่น้องไปออกรายการซูเปอร์เทน น้องก็ได้ไปร้องเพลง พร้อมกับน้องก็ได้ร้องเพลงไอดอลของน้องก็คือ อ่า พี่อุ๋งอิ๋งเนาะ น้องโซเฟียก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล และในตอนนั้นนะครับผมทางรายการซูเปอร์เทนเนี่ยก็ได้มีเซอร์ไพรส์นะครับ ได้ เอ่อ พาน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปซ่อนอยู่หลังหลังฉากนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาเซอร์ไพรส์น้องโซเฟียในตอนนั้น โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจ ใครใครได้ดูคลิปนั้นก็ประทับใจนะครับ ที่ได้เห็นน้องโซเฟียกับน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงคู่กัน และในวันนั้นนะครับ น้องโซเฟียก็หลังจากนั้นเนาะ น้องโซเฟียก็ได้ไปสมัครไปออดิชั่นกับทางบอสโจยมนินทร์ แล้วก็ได้อยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ได้อยู่กับไอดอล แล้วเราก็ได้เห็นความน่ารักของคู่พี่น้องคู่นี้ตลอดนะ จนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็พูดถึงนะครับ พูดถึงประวัติของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคร่าวๆนะฮะ เพลงแจ้งเกิดรวมไปถึงคลิปไวรัลที่อ่าอุ๋งอิ๋งมาสมัครกับคุณแม่หลังเวทีเนาะ มาสมัครกับแม่หน่อยหลังเวทีที่กลายเป็นไวรัลนะครับ แล้วทางสกู๊ปข่าวก็ยังได้ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายประเด็นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องของเธอ ไม่ว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้สร้างให้กับวงการหมอลำนะครับ อ่าแล้วก็นี่แหละ แล้วก็ยกให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นตัวตายตัวแทนของหมอลำที่บอกว่าจากบานเย็นรากแก่น จากนกน้อยอุไรพร จากหงทองดาวอุดร จากอังคนางคุณชัย ในอดีตมาจนถึงแอนอรดีหมอลำบัณฑิต และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำมสามกศน ในยุคนี้ล้วนมีตัวตายตัวแทนตลอดเวลา นี่พี่น้องครับ อืม นี่ล่ะพี่น้อง เว้าได้ว่าเฮากะ คือเฮาติดตามอุ๋งอิ๋งมา ตั้งแต่น้องเข้ามาใหม่ๆเฮาเห็นถึงพัฒนาการของน้องแล้วที่เหมือนที่ข่าวที่บ่าวโจ้ดีไซน์เฮ็ดไปเมื่อวานนี้นะครับแม่นผู้ใดได้ฟังอ่าข่าวผมบ่ถ้าใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังนะครับในช่องของบ่าวโจ้ดีไซน์ที่บ่าวโจ้ดีไซน์บอกว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพร้อมอัปเกรดร่างทองคือ น้อง พัฒนาการพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็ เรียนรู้ต่อเนื่องน้องใช้ช่วงอ่าใช้เวลาช่วงปิดฤดูกาลนะครับช่วงเวลาว่างเนี่ยไปเรียนเพิ่มเติมอย่างหนึ่งอะเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เพิ่มสองเมื่อวานนี้เราก็เห็นน้องได้เรียนฟ้อนเรียนรำนะอ่าฟ้อนรำเพลินสวยๆนะพี่น้องครับ เชื่อว่าฤดูกาลหน้านะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะต้องมาแบบครบเครื่องแน่นอนแล้วที่ผมฟันธงไปบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ในอนาคตข้างหน้าผมฟันธงได้เลยว่าเธอจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นราชินีหมอลำคนต่อไปของวงการหมอลำอย่างแน่นอนอ่าพี่น้องอย่าฟ้าวดราม่านะฮะทำไมผู้ใดบอกว่านู่นนี่นั่นอ่ะผู้ใดยังบ่เชื่ออ่ะรอดูรอพิสูจน์ผมว่าน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นราชินีหมอลำได้แน่นอนครับดูจากความสามารถดูจากพัฒนาการดูจากความพยายามของน้องแล้วก็ดูจาก องค์ประกอบองค์รวมของน้องที่มีอยู่ณตอนนี้และก็องค์ประกอบองค์รวมที่น้องได้เรียนรู้เพิ่มเติมพัฒนาเพิ่มเติมเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในอนาคตจะต้องเป็นศิลปินที่มีคุณภาพที่สุดของวงการหมอลำและก้าวขึ้นเป็นราชินีหมอลำคนต่อไปอย่างแน่นอนครับนี่แหละครับพี่น้องอ่ะมือนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวนี้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดได้ฟังคลิปนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้ดีไซน์นำนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ